เอาล่ะค่ะโอเคค่ะน้องจ๋าพบกับป้าอีกแล้วนะคะ คลิปนี้โอ้กันอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว มาพร้อมกับเพลงเพราะๆซึ้งๆนะ มาพร้อมกับเพลงเพราะๆซึ้งๆนะฟังแล้วก็แบบชื่นใจคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ให้คลายเครียดนะไม่ใช่ให้เครียดเพิ่มนะ โอเคนะคะฟังเพลงเพราะๆ
Driving show
And a flickering light ป้าธัญวัฒน์เป็นคนที่ชอบฟังเพลงมากนะ เราพร้อมกับกินอาหารอร่อยๆไปด้วย <laughs> ฟังอาหารหู แล้วก็กินอาหารปากไปด้วย <laughs>
Won't you fall in love with me? Watching Casablanca.
ป้าธัญวัฒน์ยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้านะวันนี้ยุ่งๆอยู่นะ
Holding hands near the payphones,
แต่ว่าโอ๊ยกินไปแล้วสิกินชานมกับกาแฟผสมกันไปแล้วนะเมื่อเช้านี้นะ
hiding the shadows from the spies.
วันนี้จะมากินฮานาตี้นะคะ
Rocking moonlight in your eyes, making magic at the movies in
ฮานาตี้นะกินแล้วบำรุงผิวพรรณให้สวยงามผ่องใสนะบำรุงกระดูกบำรุงรากผมบำรุง กระดูกคุณบำรุงรากผมบำรุงสายตาบำรุงทุกอย่างนะผมป้าธัญวัฒน์เริ่มหายงอกอาจจะเป็นเพราะฮานาตี้ด้วยก็ได้บำรุงมันทำให้เซลล์เรา มันทำให้เซลล์เรามี แข็งแรงและทำให้เซลล์เรามี คือหมายถึงว่าเซลล์เราสมบูรณ์อะเซลล์เรา เริ่มสมบูรณ์ขึ้นมันก็เลยทำให้แบบว่ารากผมป้าที่เคยงอกๆเลยมันก็ดีขึ้นนะค่อยจางลง หายงอกมีแต่ผมดำขึ้นมาแทน โอเคนะคะ ไม่รู้เลยนะอาหารเสริมทุกอย่างที่อยู่ในระบบTSW ของครูสิตาพรสวรรค์ป้าแรกของเรานั้นคือชั้นหนึ่งทุกตัวนะอย่างนี้ทุกตัวเลยนะคะ
I guess I met a broken heart
ป้าธัญวัฒน์อยากกินผสมกับ
in Casablanca.
iFocus นะคะ iFocus
No, I never really met,
บำรุงสายตานะคะน้องจ๋า
so I don't know.
ใครรักตัวเองใครไม่รักตัวเองก็ไม่ต้องกินนะถ้าใครรักตัวเองก็ให้มาบำรุงสุขภาพให้ตัวเองมี อุดมสมให้ตัวเองมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะ ให้ผิวพรรณผ่องใสให้ไม่แก่ก่อนวัยนะคะถ้าใครไม่รักตัวเองก็ปล่อยตัวเองไปนะแต่ถ้าใครรักตัวเองก็โปรดจงดูแลสุขภาพตัวเองนะ
Kiss is not the kiss without your side.
นี่ไอโฟกัสนะ
Please come back to me in Casablanca. I love you more and more each day as time goes by. I love you more and more each day as time goes by.
อร่อยมากนะ โอ้ <laughs> โอเคนะคะน้องจ๋านี่นะคะ สุดยอดอาหารเสริมที่ มีคุณภาพ ชั้นหนึ่งทำให้บำรุงแบบว่า ผิวพรรณเราอาจจะแบบว่าผ่องใสขึ้นแล้วก็สุขภาพแข็งแรงขึ้นนะฮะสายตาก็ดีด้วยดีทุกอย่างเพราะว่าขนาดโรคที่ป้าธัญวัฒน์มาเป็นร้ายแรงก็ยังหายได้มันฆ่าเชื้ออะไรได้ทุกอย่างนะฮะมันสุดยอดจริงๆนะฮะ ป้าธัญวัฒน์กราบขอบพระคุณครูสิตาพรสวัสดิ์บ้านไร่ของเราแล้วก็กราบขอบพระคุณธุรกิจTSW ที่ทำให้ป้ามีชีวิตหายจากโรคภัยไข้เจ็บหลายอย่างแล้วก็กราบขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่อยู่ในระบบ TSW นะฮะขอบคุณลูกๆของแม่ทุกๆคนลูกๆของแม่ทุกๆคนที่ทำให้แม่มีชีวิตหายจากโรคร้ายที่เป็นมาตั้ง20 กว่าปีอ่ะคิดดูสิ อะไรอ่ะโอเคนะคะน้องจ๋า หอมมากเลย หอมมากเลยนะคะน้องจ๋า สวัสดี อร่อยมากเลยนะคะ
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I
ไอโฟกัสบำรุงสายตานะฮะถ้าใครรักตัวเองก็รีบเข้ามา
was sleeping, and the vision
เติมเต็มสารอาหารที่ขาดเหลืออยู่ชีวิตเราจะได้อุดมสมบูรณ์ชีวิตเราจะได้ยืนยาวชีวิตเราจะได้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะ มีเงินแต่ไม่มีเงินแต่สุขภาพไม่ดีก็เท่ากับว่าไม่มีนะ
In restless dreams I walked alone,
หวงเงินไว้แต่ ว่ายอมตายนี่ก็แล้วก็อาสุดแท้แต่เด้อค่ะ
narrow streets of cobblestone. Neath the halo of a street lamp,
ใจบอ
I turned my
ใจบอไงนะ
to the cold and
รักสุขภาพตัวเองไหมใจไหม
my eyes
บางคนหวงเงินมากกว่าหวงชีวิตโอ้ยจริงๆเลย
light that split the night
โอเคนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ
sound.